สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนในช่องนะครับ ก็ วันนี้เอา เจ อาร์ มา run-in นะครับ นี่ มีสติกเกอร์นี่ด้วย <laughs> ผมไม่กลัวนะครับ ผมไม่กลัวครับ นี่ ครับก็ตอนนี้ เอามา run-in นะครับ ก็วิ่งดีไม่ได้ขับมาหลายเดือน นะครับ ก็ นี่ครับจันดิดแน่เราก็เปลี่ยนแล้วในคลิปเป็นน็อตไทเทนะครับ แล้วก็ ครับทุกอย่างก็ใช้ได้ปกติครบหมดแต่ปัญหาเรื่องควันครับตัวนี้ควันมันออกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ซีลซีลข้อเหวี่ยง ด้านขวาหรือเปล่านะครับ ผมลองไปค้นดูเขาว่ามันสตาร์ทถึงมันควันมันไหลเลยทุกคนแต่ปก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 เนี่ยถ้าจะเป็นซีลซีลข้างข้อเหวี่ยงนะครับ ข้างขวา ตอนนี้เดี๋ยวพักเท้าครับทุกคนไม่พักเท้าไม่ได้นะครับ ก็ นี่ครับดูสภาพโอ้สวยเลยนะครับ ก็เราทำสีใหม่นะครับปลอกแฮนด์นี่ทำสีใหม่ นี่ครับทำสีใหม่ทำสีใหม่ แผงคอทำสีใหม่นะครับทำทำใหม่เกือบทุกอย่างสีโครงแล้วก็ทำใหม่นะครับ ส่วนเครื่องเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ลูกเดิมในไซส์ นะครับ นี่ดูมเดิมอะไรเดิมนะครับ ก็สภาพสวยครับคันนี้ นะครับ jr หนึ่งสองศูนย์ S แรงมากครับ โอ้โหบินมาเมื่อกี้นี่ผมปิวเลยมาสตาร์ทเสียงนะครับให้ฟังเลย นี่ครับเสียงทุกคน เสียงลั่นนะดู ควันขาวก็ออกนะครับควันออกบึ้ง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  นะครับ นี่ นะครับวันนี้ก็เอามา run-in ครับมาอัปเดตให้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนอาจคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับไป